เคาะดวงแม่นกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง สแกนดวงคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้ได้แก่2ราศีดังต่อไปนี้ค่ะ ราศีมังกร โชคมีมาจากชายสูงวัยและช่วงนี้เหนื่อยคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเยอะ ราศีกัน โชคพอมีเข้ามาบ้าง และช่วงนี้ตั้งใจในงานมากเป็นพิเศษ และอาจมีข่าวดี กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ 0809979665 0809979665